ครับโครงการนี้นะครับก็ดีมากนะครับ เพราะว่า ทำได้ให้เราได้ทราบนะครับ เกี่ยวกับการวางแผนนะครับของ supply chain นะครับ อีกทั้งนะครับยัง ลด waste นะครับทำให้เกิดประสิทธิภาพทำให้องค์กรเราแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้ไปต่อสู้ กับ AEC ในภายหน้านะครับ ก็ฝากแชร์กัน เยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะชื่อณัฐนันท์ เกียรติสุดานะคะ มาจาก CPF Trading ค่ะ ก็เป็นโครงการที่ดีนะคะ เป็นโครงการเริ่มต้นที่ทำให้รู้เกี่ยวกับ Supply Chain Logistics การ Management นะคะ ก็ดีเพราะว่าจะได้เอาไปปรับใช้กับองค์กร เพราะว่าที่ CP เนี่ยก็ เป็น Supply Chain ทั้งแบบระบบอยู่แล้วทั้งเป็นตัว Supply เองอะไรด้วยเป็นทุกอย่างค่ะ ถ้าในโครงการหน้ามีอีกก็คงจะต้องแบบไปโครงการต่อไปอะค่ะ ที่มันมีระดับสูงขึ้นไปอีกอะค่ะ ต้องมาทุกโครงการแน่นอน
สวัสดีครับ ผมนะครับสิงโตนะครับ มาจากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะครับ เรียน โมดูลหนึ่งครับ การจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนระดับปฏิบัติการครับ ซึ่งโมดูลนี้นี่ผมคิดว่าเป็นโมดูลที่สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ ซัพพลายเชนนะครับสำคัญมากครับในการจัดการนะครับ ถ้าเราจัดการไม่ดีนะครับ ต้นทุนของเราจะสูงมากครับ ถ้าเราจัดการดีนะครับ เราสามารถนำกลยุทธ์เนี่ยไปปรับใช้นะครับทำให้บริษัทของเราเอาชนะคู่แข่งได้อย่างง่ายดายครับ เพราะว่าบริษัทต่างๆนะครับ มีต้นทุนด้านโลจิสติกส์สูงมากครับ ผมคิดว่าถ้าผมเรียนโมดูลนี้น่าจะสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ภายในองค์กรนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากบริษัท Hitachi Chemical Automotive นะครับ มาจาก อยู่ในส่วนของกลุ่มอุตสาหกรรมชิ้นส่วนรถยนต์ที่จังหวัดระยองนะครับผม
ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับโลจิสติกแล้วก็ supply chain พื้นฐานเบื้องต้นที่บางครั้งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้
มาปรับใช้ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
มา ใช่
แล้วก็เป็นส่วนที่มาเพิ่มเติมในส่วนของ นอกจากที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับวันนี้ก็คือเหมือนกับมาฟื้นฟูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามีการจัดหลักสูตรที่ คิดว่าตรงกับสายงานที่ทำอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของบุคลากรที่เกี่ยวข้องในบริษัทนะครับ
ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ปิ๋มฐานิยานะคะ มาจากองค์การเภสัชกรรมค่ะ
ครับมาจากองค์การเภสัชกรรมครับผม
ตัวปิ๋มเองแล้วก็ว่ามีความรู้เพิ่มเติมจากที่เราเคยทำหน้างานจริงอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือมาวันนี้เหมือนมาเพิ่มเติมในทฤษฎีที่ก็ไม่ได้เคยเรียนมาโดยตรงอะค่ะ
ครับก็ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะครับ สนุกครับชอบครับ
ใช่ค่ะสนุกมากค่ะก็อาจารย์แล้วก็เพื่อนๆร่วมคลาสเนี่ยก็เป็นกันเองมากค่ะ
ได้
สวัสดีค่ะ ค่ะพวกเราก็เป็นชาวเครือโรงพยาบาลพญาไทกับเปาโลนะคะ วันนี้ได้มาอบรมเกี่ยวกับโลจิสติกส์ค่ะรู้สึกว่าได้ความรู้กับท่านพิธีกรนะคะ แล้วก็มีความสุขกับ อาหารนะคะ การบริการกับที่นี่นะคะ รู้สึกดีมากที่เรามี ตรงนี้ให้กับเรานะคะ
ความรู้สึกดีค่ะ ได้ความรู้มากจากที่ไม่เคยได้ความรู้มากกว่านี้ นี่ก็ถูกส่งมาให้มาเรียนพร้อมๆกันเพื่อเพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง แล้วก็นำไปปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นการอบรมที่ดีค่ะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานที่ทำอยู่ปัจจุบันได้ดีค่ะ
ทีมงานเครือเปาโลและพญาไทนะคะเรามี 3 คำที่มอบให้ค่ะ Happy ค่ะ
3 คำ 3 คำ